สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวการเมืองโลกกันบ้างดีกว่า ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเราจะเจาะกันไปที่เรื่องราวของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้เองเนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึง hot war นะหรือว่าสงครามที่มายิงกันในแบบ frontline มาแบบเอาระเบิดเอารถถังมายิงอะไรใส่กันนะครับแต่เราจะพูดถึงบริบทอื่นของสงครามกันบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาทำสงครามเนี่ยบริบทมันไม่ได้มีแค่สู้กันในแบบสมรภูมิเนาะไม่ใช่แค่ส่งทหารไปยิงมันยังมีเรื่องราวการเมืองโลกเรื่องราวแบบการหาพันธมิตรหาพวกเอามาช่วยกันโจมตีเอามาโจมตีทางอื่นทางเทคโนโลยีทางเศรษฐกิจทางวัฒนธรรม PR โอ propaganda 108 พันอย่างนะครับผมมีเรื่องราวหลายมุมมากๆที่เราจะต้องมาพูดถึงกันในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงสภาวะเศรษฐกิจของรัสเซียกันนะครับที่เรียกได้ว่าตอนแรกหลังเกิดสงครามเองเนี่ยทางชาติตะวันตกเองก็ลุมกัน sanction ใหญ่เลยถูกไหมแต่เอารัสเซียไม่ลงนะครับผมเรียกได้ว่าโดยปกติแล้วชาติไหนโดน sanction เนี่ยเรียบร้อยนะเกมเลยนะครับเพราะว่า sanction เนี่ยไม่ค้าขายด้วยอ่ะคือเศรษฐกิจประเทศพังทันทีนะครับผมเหมือนถูกตัดระบบอ่ะตัดชิปออกทันทีแต่รัสเซียเองเนี่ยเป็นประเทศค้าขายพลังงานนั่นเองทำให้ยังมีทางเลือกในการส่งพลังงานไปที่ประเทศอื่นๆอยู่และตอนนี้เองอ่ะหลากหลายประเทศก็ไม่ได้ฟังคำของอเมริกาเราด้วยก็มีมหาอำนาจค่อยๆเติบโตกันขึ้นมามากมายอย่างจีนกับอินเดียเนี่ยก็ซื้อสินค้ารัสเซียแบบพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับก็เลยยังทำให้รัสเซียเนี่ยยังคงประคองตัวเองมาได้ตลอดหลังจากเกิดสงครามเองเราก็คงจะเห็นกันแล้วเนาะว่าแบบค่าเงินรูเบิลเนี่ยพุ่งสูงเป็นอย่างมากราคาน้ำมันพุ่งสูงเป็นอย่างมากรัสเซียอาจจะได้ใจไปก่อนนะครับที่สามารถเอาชนะ sanction ของอเมริกาได้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นชัยชนะสำคัญและไอการที่รัสเซียรอดจาก sanction เนี่ยมันไม่ได้ชนะแค่รัสเซียนะแต่เหล่าประเทศที่เป็นขั้วตรงข้ามของอเมริกาทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนชนะไปด้วยนะครับแต่สิ่งที่ยากยิ่งกว่าชัยชนะในรอบแรกเนี่ยนั่นก็คือการรักษาชัยชนะนั้นเอาไว้ให้ได้ตลอดการที่รัสเซียเนี่ยนะครับผมไม่สามารถคบค้าสมาคมกับโลกภายนอกเช่นพวกโลกตะวันตกหรือว่าทางพันธมิตรของอเมริกาได้แต่รัสเซียก็ยังคบค้ากับจีนได้ถูกไหมแต่ก็ใช่ว่ารัสเซียเนี่ยนะครับผมจะได้รับประโยชน์เต็มๆไปเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยก็เหมือนถูกกดราคาไปด้วยเพราะว่าขายให้คนอื่นไม่ได้ไงมีคนซื้อเนี่ยมีอยู่แค่นี้ก็ต้องยอมขายในราคาที่ถูกกว่าให้และมากไปกว่านั้นเองนะครับผมค่าเงินของรัสเซียเนี่ยจะถูกลดความต้องการลงเป็นอย่างมากเพราะว่าประเทศอื่นๆเขาไม่เอาแล้วไงมันมีแต่ประเทศที่เป็นพันธมิตรอยู่หน่อยหนึ่งก็ทำให้ค่าเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีความเปราะบางเยอะและการซื้อขายสิ่งต่างๆกับรัสเซียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะซื้อขายพลังงานนะครับที่จะต้องใช้เงินเป็นรูเบิลนะครับผมอย่างไปซื้ออย่างอื่นเองเนี่ยก็อาจจะใช้เงินหยวนถูกไหมรัสเซียจะซื้อของเข้าประเทศเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้รูเบิลเท่าไหร่นะครับตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่าเงินของรัสเซีย ค่อนข้างผูกเอาไว้กับราคาพลังงานเลย ยิ่งค่าพลังงานเนี่ยมีราคาสูงนะครับก็แปลว่าเงินรัสเซียเนี่ยก็จะแข็งแกร่งไปด้วย แต่ถ้าราคาพลังงานเนี่ยตกต่ำเมื่อไหร่นะครับแปลว่าเงินรัสเซียเองก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน และณตอนนี้สภาพราคาพลังงานเนี่ยราคาน้ำมันในปีนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ลงมาเรื่อยๆเลยถูกไหมเลยครับถ้าเทียบกับในปีที่แล้วอย่างเงี้ยที่ราคาน้ำมันน่ะพุ่งสูงเป็นอย่างมาก ตอนนี้ราคาน้ำมันลดลงมาเยอะมาก ก็ทำให้สะเทือนไปถึงค่าเงินของรัสเซียเต็มๆ และด้วยความต้องการด้านอื่นเนี่ยว่าไม่มีใครต้องการเงินรูเบิลแล้วถูกไหมมันก็ใช้แค่ซื้อพลังงานเนี่ยแหละกับใช้ภายในประเทศ ใช้ด้านอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ส่งผลกระทบเต็มๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเงินรัสเซียเนี่ยสั่นคลอนกันแบบสุดๆเลยสูญเสียมูลค่าเป็นอย่างมากและเมื่อไม่นานมานี้รัสเซียเองนะครับผมก็ได้ตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากเลย เพราะว่าเงินรูเบิลเนี่ยอ่อนค่าแรงสุดๆนะครับผมจนถึงขั้นที่ว่าเกินระดับ 100 รูเบิลต่อ 1 ดอลลาร์ไปแล้วนะครับตรงนี้ถือได้ว่าเป็นวิกฤตหนักมากๆที่รัสเซียต้องแก้ เพราะว่าผลกระทบเนี่ยนะครับผมมันลามแบบรวดเร็วมากๆเลยนะครับผลกระทบเนี่ยไม่ได้มาแค่เรื่องพลังงานรายได้เข้าประเทศที่น้อยลงนะแต่รวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่แพงขึ้นด้วยคือโดนทีเนี่ยเหมือนโดน2ต่อซื้อก็แพงขายก็ถูกมันแบบบึ้มอ่ะมันแบบปุ้งปุ้งอ่ะมันไม่ได้มาโดนทีเดียวค่อยๆโดนแต่มันโดนทีกระทบทั้งหมดเลยนะครับทำให้ล่าสุดนี้เองเนี่ยต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแบบเร่งด่วนเลยนะตอนนี้ใครอยากฝากเงินได้ดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยนะครับผมไปฝากเงินที่รัสเซียเลยนะครับมีดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง 12% เลยนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งปรับเพิ่มขึ้นมา 3.5% ปรับทีเดียว 3.5% ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมทำให้ดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 12% นั่นเองนะครับเพื่อทำให้คนเนี่ยรักษาเงินรูเบิลเอาไว้อย่างน้อยเนี่ยเงินก็ยังพอมีมูลค่าอยู่คนต้องเอาเงินมาฝากถูกไหมเพื่อให้เงินเนี่ยยังคงมีความต้องการนั่นเองมากไปกว่านั้นเองนะครับผมเหล่าบรรดาเศรษฐีในรัสเซียเองเนี่ยนะครับหรือว่ารัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกรัฐบาลเนี่ยสั่งด้วยนะครับผมว่าให้ขายเงินสกุลต่างชาติออกไปนะครับผมเพื่อทำให้มาเก็บรูเบิลแทนไงตอนแรกพวกบริษัทใหญ่ๆหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่ารวมไปถึงเศรษฐีพันล้านต่างๆเนี่ยเขาก็มีเงินอยู่หลากหลายไงถูกไหมแบบรวยอ่ะก็ต้องแบบมีการกระจายความเสี่ยงกันไปตอนนี้รัฐบาลต้องเข้ามาแทรกแซงต้องเข้ามาสั่งเลยนะว่าให้ขายเงินสกุลอื่นออกไปให้เก็บรูเบิลเอาไว้ซะเพื่อรักษาค่าเงินในประเทศเอาไว้เหตุการณ์แบบนี้เองเนี่ยคุ้นชินมากๆก็อาจจะนึกถึงพม่าได้นะครับผมที่มีการสั่งห้ามแบบจ่ายหนี้ต่างประเทศก่อนต้องมาจ่ายหนี้ในประเทศก่อนตรงนี้ก็คือเหมือนไอ้กฎเกณฑ์อะไรอะตัดไปก่อนเอาตัวเองให้รอดเอาไว้ก่อนโดยรัสเซียก็ได้ออกคำสั่งนะครับผมว่าเหล่าเศรษฐีต่างๆเนี่ยต้องขายเงินต่างชาติจำนวน 90% ของทั้งหมดที่มีอยู่และรายงานกลับมายังรัฐบาลรัสเซียภายใน1อาทิตย์นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยความพยายามในการที่รักษาค่าเงินเอาไว้อะนั่นเป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยใกล้จะเลือกตั้งแล้วด้วยนะครับผมถ้าจะเลือกตั้งเองเนี่ยก็ต้องกุมเสียงของประชาชนเอาไว้ให้ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยปูตินเองถามว่าฐานเสียงแน่นไหมก็อาจจะยังแน่นอยู่แต่การที่ประชาชนประสบปัญหาข้าวยากหมากแพงเองเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเดือดสำคัญที่มันเปลี่ยนแปลงได้นะตรงนี้เองปูตินก็ต้องรักษาค่าเงินเอาไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าค่าเงินอ่อนค่าเนี่ยทุกอย่างแพงขึ้นนะคนที่กระทบที่สุดเลยเนี่ยก็คือเหล่าประชาชนถูกไหม เหล่าชาวบ้านที่อยู่ในรัสเซียเองเนี่ยข้าวยากหมากแพงรายได้เท่าเดิมของแพงขึ้นเผลอๆรายได้น้อยลงอีกความเป็นอยู่ก็ยากขึ้นเราจะเห็นได้เลยว่าทุกประเทศเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครองไหนก็ตามนะมันมักจะมีปัญหาเวลาไหนเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขยังไงล่ะแต่ถ้าทุกคนรวยหมดเนี่ยจะระบบไหนอ่ะไม่มีปัญหาหรอกนะครับลองสังเกตได้เลยอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยโอ้มีใครบ่นอะไรไหมอ่ะก็ไม่มีถูกไหมก็ทุกคนรวยกันหมดอ่ะสบายนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือความกินอยู่ของประชาชนปากท้องของประชาชนเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดที่รัฐบาลต้องคำนึงนะและนี่ก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในรัสเซียเลยเรียกได้ว่าในตอนนี้รัสเซียนั้นกำลังพลาดท่าในสงครามเศรษฐกิจแล้วด้วยราคาน้ำมันที่ตกต่ำรัสเซียก็ตกต่ำตามไปด้วยต้องรอดูเลยนะครับผมว่าจะมีการแก้เกมอะไรยังไงต่อไหมแต่ท่าทีในปีนี้เองเนี่ยก็ยังไม่เห็นท่าทีเท่าไหร่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะดีดตัวกลับมาได้เหมือนระดับแบบปี 2022 ที่มันแบบพุ่งสูงกระฉูดกระจายรัสเซียก็รวยตามไปด้วยอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ต้องไปดูทางฝั่งของ OPEC ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้เกี่ยวกับแค่รัสเซียอย่างเดียวเนาะทางตะวันออกกลางเนี่ยก็มีผลในการตัดสินราคาน้ำมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าจะมีการเจรจาหรือว่ามีการคุยอะไรกันเพิ่มเติมไหมแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าค่าเงินรัสเซียเนี่ยสะเทือนหนักมากๆนะครับอ่อนระทวยไปเลยนะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีการแก้เกมอะไรยังไงไหมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Mystery World ก็เอาข่าวการเมืองโลกมาเล่าให้ฟังกันถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากฟังข่าวการเมืองโลกหรือว่าข่าวสงครามรัสเซียยูเครนแบบวันต่อวันเลยเนี่ยนะครับผมก็ไปดูได้ในช่อง Politic World นะครับก็ติดตามกันได้เลยนะครับผม Politic World Thailand นะแล้วก็จะมี History World กับ Battle of Humankind ที่พูดถึงเรื่องสงครามอีกก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ